ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมปรับอารมณ์นะคะ มาท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ที่บริเวณข้างๆทำเนียบรัฐบาลเองนะคะ นั่นก็คืองานวิถีข้าววิถีไทยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผ่านเวลามากว่า 3 สัปดาห์แล้วนะคะในการจัดงานตลาดวิถีข้าววิถีไทย
ค่ะ
บริเวณคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ บริเวณข้างๆทำเนียบรัฐบาลเองนะคะ ก็ถือได้ว่าได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีกับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณโดยรอบด้วยนะคะ แต่เพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเลือกซื้อสินค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
รัฐบาลเนี่ยก็ได้จัดนะคะ ปรับรูปแบบให้มีสินค้าในตลาดวิถีข้าววิถีไทย ครบวงจรมากยิ่งขึ้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ส้มตำรสแซ่บอาหารประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังเป็นอาหารติดอันดับขายดีในตลาดวิถีข้าววิถีไทยบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลที่คัดสรรร้านอาหารรสชาติอร่อยขึ้นชื่อจากทั่วทุกภาคมาจำหน่ายอย่างหลากหลายให้ผู้เดินได้ช็อปชมและชิม ส่วนอาหารภาคใต้ทั้งไตปลาแห้งคั่วกลิ้งปลาข้าวยำจากพัทลุงที่ปกติอาจจะต้องเดินทางไปถึงที่ก็จัดมาให้ได้ชิมกันพร้อมจุดนั่งรับประทานอาหารริมน้ำเป็นการพักผ่อนหย่อนใจได้ไปในตัวด้วย
อร่อยค่ะ <laughs> แบบพื้นบ้านนะคะ ค่ะรสชาติก็ดีเหมือนที่เรากินที่บ้าน ดีเราเดินเหนื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ เราได้ชิมไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ก็ชิมข้าวสังหยดข้าวลืมผัวอะไรหลายอย่าง <laughs> ก็อร่อยค่ะ
นอกจากอาหารคาวรสชาติอร่อยจากภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานและภาคกลางที่จัดมาให้รับประทานแล้วผู้ซื้อที่มาเดินในงานวิถีข้าววิถีไทยยังได้ซื้อข้าวหลากหลายสายพันธุ์ราคาถูกทั้งยังได้ซื้อสินค้าครบวงจรทั้งผักออร์แกนิกผักประจำภาคผลไม้ตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นมะยงชิดรสหวานมะเขือเทศราชินีที่ผู้ซื้อและผู้ขายนำมาจากสวนโดยตรงรวมถึงขนมโบราณที่หาทานได้ยากอย่างเช่นข้าวหมากเมี่ยงข้าวตอก สินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจเช่นกลุ่มสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีจัดช่วงนาทีทองขายไข่ไก่เบอร์ 3 จำนวน 10 ฟองคู่กับน้ำมันปาล์ม 1 ขวดราคาชุดละ 50 บาทเท่านั้นแม้สินค้าโอท็อปก็ยังมีขายด้วยค่ะอย่างเช่นมีดอรัญยิกจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขนมีดหลากหลายชนิดและหลายขนาดมาจำหน่าย งานวิถีข้าววิถีไทยที่จัดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมามีผู้ให้ความสนใจซื้อข้าวสารหลากหลายสายพันธุ์ทั้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเหนียวลืมผัวข้าวสังหยดเมืองพัทลุงกลับไปแล้วแต่หากคุณผู้ชมมีโอกาสกลับมาเดินอีกครั้งรับรองว่าจะต้องซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปอีกแถมยังอิ่มท้องอีกด้วยเพราะงานนี้จะจัดถึงวันที่ 5 เมษายนนี้เท่านั้น
ใครที่ไม่มีโอกาสนะคะต้องไปนะคะห้ามพลาดเลยงานนี้นะคะเพราะว่าน่าสนใจจริงๆนะคะฟังเช้าๆแบบนี้แล้วท้องร้องเลยค่ะคุณปัทมาพรคะทั้งคั่วกลิ้งปลานะคะส้มตำรสแซ่บโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากข้าวลืมผัวนะคะต้องไปลองชิมกันนะคะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา
ค่ะ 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 ค่ะ
10 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะคะที่ทำเนียบรัฐบาลนี่เอง
ค่ะไปเลือกซื้อหาข้าวได้นะคะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรด้วย